สวัสดีค่ะ แอดมินเพจร้าน White Forest เองนะคะ วันนี้แอดมินก็จะมา สร้างรายได้นะคะ จากการ ปลูกผักสลัดนะคะ วันนี้เราจะเพาะต้นกล้าสลัดไว้ก่อนนะคะ วิธีการเพาะต้นกล้านะคะ เราก็ดู search เอาจากได้ดูในจากใน YouTube ได้เลยนะคะ เขาจะมีสอนวิธีการเพาะต้นกล้าผักสลัดไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เราเพาะไว้แล้ว วันนี้เราก็จะมาบอกสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นเพาะต้นกล้าผักสลัดเหมือนกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เพาะ ตัวเมล็ด เนี่ยนะคะ ผักสลัดนะคะ เอาพีชมอสนะคะ ลงใส่ตะกร้า แล้วก็เอารดน้ำนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเอ่อเรดโอ๊กนะคะ เอาเมล็ดพันธุ์นะคะ หว่านลงไปให้ทั่วนะคะ ก็ รดน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะคะ ก็จะได้ต้นกล้า ผักสลัดแบบนี้นะคะ แล้วพอที่เขาโตได้ระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็จะย้ายลงใส่ถาดหลุมแบบนี้นะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือถาดหลุมแบบนี้นะคะ แล้วก็ดินพีชมอสนะคะ ที่เลือกใช้วันนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ พีชมอส แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถุงละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ตัวนี้ใช้ดีเหมือนกันนะคะ หาซื้อได้ลอง search ในอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือที่ Home Work นะคะ ตรงแผนกที่จะเป็นพวกปลูก ปลูกผักอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีขายนะคะ มีดินมีอะไรขายตรงนี้ พีชมอสก็มี ตรงนั้นหาซื้อได้ง่าย ถ้าสำหรับใครที่จะไปดูในห้างก็มีนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ เตรียมแปลงอย่างนี้นะคะ ถาดหลุมอย่างนี้นะคะ ก็หาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะคะ เขาจะขายประมาณ สี่ถาดร้อยนะคะ นี่ค่ะ ซื้อมาแล้วก็เอาพีชมอสนะคะ ใส่แบบนี้ให้เต็มหลุมเลย นี่นะคะ ใส่พีชมอสให้เต็มหลุมเลย เพื่อเราจะเอาต้นกล้ามา มา ถ่ายใส่ในนี้นะคะ เราจะปูให้เต็มเลย ใส่ให้เต็มแล้วเดี๋ยวเราจะไปรดน้ำแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอา ต้นกล้าผักสลัดของเรานะคะ มาลง เกลี่ยเกลี่ยเนี่ยค่ะ ให้ทั่วเลย นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปรดน้ำกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปรดน้ำ ระหว่างรอรดน้ำดูผักต้นกล้า ตรงนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไปรดน้ำแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ เรานำ พีชมอสที่เราปูไว้ใส่ในถาดหลุมแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมา เอาต้นกล้าใส่ในนี้กันนะคะ เดี๋ยวเอาต้นกล้า มาวางก่อน ขออภัยนะคะ มือใหม่นะคะ ยัง <laughs> ถ่ายทำเองนะคะ ยังไม่ได้ โปรมาก นี่ เดี๋ยวเราตั้งใกล้ๆให้ดูนะคะ นะคะ วิธีที่เราจะแยก ตัวนี้ออกมานะคะ เราก็ มีอุปกรณ์คือ ไม้เสียบลูกชิ้นอย่างนี้นะคะ อันหนึ่ง แล้วก็แยก ต้นอ่อนต้นกล้าอย่างนี้มานะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆดึงเขาออกมานะคะ ตัวต้นเขากับตัวรากนะคะ เขาก็จะออกมาพร้อมกันแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ จับเขานอนวางไปอย่างนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เอาตรงนี้แล้วกันให้เห็นง่ายๆเนาะ จับนอนไปอย่างนี้ อ่า เดี๋ยวเปลี่ยนมุมนิดนึงนะคะ พอจับเขานอนเข้าไปได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะเห็น เห็นรากเขาใช่ไหมคะ ก็ตรงนี้ นะคะ อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้ไม้นะคะ กดลงไปตรงนี้เลยค่ะ ให้เขาลงไปตรงกลางอย่างนี้เลย นี่นะคะ เขาก็จะอยู่อย่างนี้เลย แค่นี้เองก็เสร็จแล้ว นะคะ นะคะ เราก็ทำอย่างนี้นะคะ ไปทุกอันเลย นะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำอันอื่นกันต่อนะ ต้องเบามือนิดนึงนะคะ เพราะว่ารากมันยัง ต้นมันยังเป็นต้นอ่อน มันยังไม่ค่อยแข็งแรง ต้องเบามือนิดนึง พอรากเขาออกมาแล้วก็กดเขาลงไป ขออภัยทางเทคนิค <coughs> ผิดพลาดทางเทคนิค นี่ค่ะ กดลงไป หลังจากตรงนี้นะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณอีกเดือนหนึ่งนะคะ กว่าเขาจะโตออกมาที่เรากินได้นะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ค่ะ ประมาณอีก ยี่สิบ วันเนี่ย เราก็จะถ่ายเขาใส่กระถางใหญ่นะคะ หรือว่าจะเป็นใส่ถุงก็ได้นะคะ ใส่ดินแล้วก็ปุ๋ย เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวเราจะถ่ายอีกทีนึงนะคะ แต่ตรงนี้มาดูวิธีที่จะเอาต้นอ่อนสลัดลงก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ รากเขาจะเล็กๆอย่างเงี้ย กดลงไป เขาจะอยู่ในถาดหลุมประมาณอีก ยี่สิบ วันนะคะ ถึงจะเอาลงกระถางใหญ่ แล้วก็อีก หนึ่งเดือนนะคะ หลังจากอยู่ในกระถางใหญ่ก็ได้ผลผลิตที่เก็บกินได้แล้ว หลังจากเก็บเราไว้ทานเองได้ด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราหรือเอาไว้ทานเองได้แล้ว เราก็สามารถขายได้ด้วยนะคะ ก็สามารถเป็นอาชีพเสริมได้นะนี่ค่ะ ทำอย่างนี้ค่ะ ให้ครบให้หมดเลย เมล็ดพันธุ์ตรงนี้นะคะ ก็หาซื้อได้นะคะ ตามร้านในอินนะคะ ที่หน้าร้านเขาก็จะมีซองเมล็ดพันธุ์ขายนะคะ หรือว่าที่ประคองตลาดนะคะ หรือในห้างสรรพสินค้าก็มีนะคะ พวก Homework Home Pro พวกนี้นะคะ มันจะมีตรงซุ้มที่เป็นพวกขายต้นไม้นะคะ เขาก็จะมีเมล็ดพันธุ์นะคะ ขายเหมือนกันนะคะ ซองหนึ่งก็ ยี่สิบ บาท สามสิบ บาทนะคะ แล้วแต่ที่เขาขายบางทีบางคนเขาก็ใส่ใส่เมล็ดเยอะนะคะ ถุงหนึ่งอาจจะมี หนึ่งร้อย เมล็ดนะคะ ส่วนใหญ่ ถาดหลุมนี่ก็ซื้อได้ตามร้านต้นไม้อะค่ะ หรือว่าอันนี้ไปซื้อมาจากสนามหลวงสองนะคะ ที่นั่นก็มีดินขายมีอุปกรณ์อะไรขายเยอะเหมือนกัน ก็ไปดูได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะทำอย่างเงี้ยนะคะ ไปจนเต็มเลยนะคะ ให้เต็มหมดเลยนะคะ เอ่อ แล้วก็นี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ ตัวนี้เตรียมพร้อมที่จะลงกระถางใหญ่ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ผักสลัดของเราค่ะ นี่ค่ะ เมื่อโตเขาก็จะเก็บผลผลิตเขานำมากินแล้วก็ขายได้ด้วยนะคะ สร้างรายได้ค่ะ เราเพื่อนๆไม่มีอะไรทำนะคะ อยู่บ้านเหงาๆก็ลองหาซื้อเมล็ดพันธุ์นะคะ มาปลูกแบบนี้ดูนะคะ นี่ค่ะ สร้างรายได้ด้วยนะคะ แล้วเราก็เก็บไว้กินเองก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แอดมินเพจร้านไวฟาริสก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย